ถึงตอนเศร้าผู้เป็นแม่ไปล้อลัด เพื่อสกัดบุตรดาบัดหามา ทั้งที แม่นสิดีหรือหายบ่กลัวตายเสียดายชาติ ตัดสินใจออกจากบ้านตอนเศร้า บ่สร้างภัย ก่อนสิไปหอดไกลมาเห็นทานพระคู่ดม นางจึงย่อมือนบ กล่าวว่าจะห้าม
บทเองเนี่ยก็เป็นเด็กๆเองเขาคิดขึ้นมาก็คือกว่าจะมาเป็นละครเรื่องหนึ่งเขาก็จะนั่งรวมกลุ่มแล้วก็ตีความกันถึงความรู้สึกของตัวละครตัวนั้น อย่างเช่นตัวองคุลิมานเขารู้สึกยังไงเมื่อเขาคิดอยากจะไปฆ่าคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคำพูด ที่ผ่านการตีความของเด็กเนี่ยเขาอยากจะ ใส่มาเป็นบทในการพูดเอง
ฟังวาจาเฮาแล้วคุลีมานวางดาบ หยุดทำชั่วเถิดองคุลี แล้วความดีสิเกิดมีแก่โตท่านเอง นั่งประนมมือขึ้น นั่งประนมมือขึ้นบ่ได้ยืนเพียงคุก เข่า ขอพระพุทธเจ้าไปข้างสว่างตา